สวัสดีค่ะ อยู่กับ Baiibua เมนูโฮมคาเฟ่วันนี้ใกล้จะวันศาสตร์จีนแล้ว บัวจะพามาทำขนมเข่งมะพร้าวอ่อนเอาไว้สำหรับไหว้เจ้ากันค่ะ และสูตรอยู่ตรงนี้นะ สูตรบัวจะทำให้เพื่อนๆลืมขนมเข่งแบบธรรมดาธรรมดาไปได้เลยค่ะ ดูความยืดหนึบของน้องสิคะ หากเพื่อนๆต้องการลงลึกวิธีการอบเค้กชิฟฟ่อน เค้กสปันจ์และ Butter Cake ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ
กด
รับประกันความอร่อยเลยนะ เริ่มแรกให้เรานำแป้งข้าวเหนียวและแป้งมันมาร่อนรวมกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามสูตรบัวและวิธีทำเหมือนบัวเป๊ะๆ รับรองขนมเข่งออกมานุ่มยืดอร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนแป้งเท้ายายม่อมใส่ลงมาได้เลยไม่ต้องร่อนนะคะ แป้งเท้ายายม่อมบัวใช้แบบที่ทำจากหัวเท้ายายม่อมจริงๆ ไม่ได้ทำจากแป้งมันค่ะ เสร็จแล้วก็พักส่วนผสมแห้งไว้ก่อน แล้วเรามาละลายน้ำตาลกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงมา แล้วตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนั่นเองค่ะ แล้วเทหัวกะทิลงมาให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน จนน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วถึงจะนำไปกรองค่ะ ให้กรองส่วนผสมกะทิลงมาในส่วนผสมแป้งได้เลยค่ะ ที่เราจะต้องกรองเพราะจะมีส่วนผสมของน้ำตาลมะพร้าวที่ยังละลายไม่หมดนะคะ ส่วนน้ำตาลมะพร้าวที่เหลือก็ใช้ไม้พายกดๆเอาค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ทำการนวดมือได้เลยค่ะ นวดมือไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมทุกอย่างจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทยอยแบ่งใส่น้ำมะพร้าวลงมาค่ะ บัวแบ่งใส่น้ำมะพร้าวทั้งหมด 3 รอบ คอยนวดมือไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อนวดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจน texture เหลวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ให้ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นวดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเหมือนเดิมค่ะ สูตรบัวใช้เนื้อมะพร้าวอ่อน 100 กรัม แต่เพื่อนๆสามารถนำไปปรับรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นก็หาอะไรมาปิดไม่ให้อากาศเข้า แล้วนำแป้งไปพักเอาไว้ 30 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอพักแป้งเราก็มาเตรียมกระทงใบตองแห้งกันค่ะ บัวใช้ขนาดกระทงปากกว้าง 6 เซนติเมตร ขนาดก้น 4 เซนติเมตร และเป็นแบบกลัด 5 ค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับขนาดได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ขนาดเหมือนกับของบัว 1 สูตรจะทำได้ทั้งหมด 11 ชิ้นค่ะ จากนั้นก็ให้นำน้ำมันพืชมาทาที่กระทงค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลาบัวแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันขี้โลนะคะ ความหอมและอร่อยของขนมจะต่างกันมากๆเลยค่ะ เมื่อพักแป้งจนครบ 30 นาทีแล้วก็ให้คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งก่อนที่จะนำมาหยอดในกระทงนะคะ เวลาหยอดขนมให้เว้นขอบกระทงเอาไว้ประมาณ1เซนติเมตรนะคะ เพราะเวลาเรานำไปนึ่งขนมจะฟูขึ้นมาอีกค่ะ ถ้าเราไม่เว้นขอบกระทงเอาไว้ขนมจะฟูล้นออกมานะคะ จากนั้นบัวเพิ่มความพิเศษด้วยการท็อปปิ้งหน้าขนมด้วยแปะก๊วยค่ะ ได้ทั้งความสวยงาม ความอร่อย และมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย หรือไม่มีเลยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสค่ะจากนั้นก็นำขนมเข่งของเราไปนึ่ง ให้ใส่น้ำครึ่งหม้อค่ะ น้ำต้องเดือดก่อนที่จะนำมานึ่งนะคะและใช้ไฟกลางค่อนแรงในการนึ่ง ใช้เวลานึ่งประมาณ 40 นาทีค่ะ นึ่งเสร็จแล้วก็นำขนมมาพักเอาไว้บนตะแกรงให้เย็นสนิทก่อนค่ะ ชิ้นนี้บัวจะให้ดูเนื้อขนมเข่งตอนนึ่งเสร็จใหม่ๆนะคะ texture เหนียวนุ่มยืดหนึบหนับเลยค่ะ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆของใบตองแห้งทานตอนอุ่นๆ ฟินที่สุดเลยค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนและแปะก๊วยทำให้ช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆต้องการให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นไปอีก ก็ให้นำมาอบควันเทียนแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นอบควันเทียนก็ไม่ต้องอบค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ 2-3 ชั่วโมง หรือถ้าเพื่อนๆมีเวลาอบข้ามคืนไปเลยค่ะ ตอนนี้ขนมเย็นสนิทแล้วนะคะ เรามาดู texture ของเนื้อขนมเข่งกันค่ะเวลาแกะออกจากใบตองจะแกะง่ายกว่าตอนที่ขนมยังร้อนนะคะ ดูสิคะ น้องก็ยังนุ่มยืดหนึบหนับแบบนี้อยู่เลยค่ะ ใครได้ทานรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เนื่องจากเป็นขนมไหว้มงคลก็อย่าลืมแต้มจุดสีแดงนะคะ และคลิปหน้าบัวจะพามาทำขนมเข่งรสอะไร กดติดตามช่อง Baiibua เอาไว้นะ ไปก่อนนะคะ บาย